ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสุดยอดทุเรียนตัวหนึ่งนะครับ ของนนทบุรีก็คือกระเทยขาวครับ กระเทยเนื้อขาวหรือว่า ทุเรียนกระเทยนะครับ เป็นทุเรียนที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ตั้งแต่อดีต แล้วก็คาดว่ามันก็จะเป็น ตัวที่ทำให้หมอนทองเม็ดลีบนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ทุเรียนหลายตัวเม็ดลีบนะครับ กระเทยขาวเนี่ยเม็ดเขาลีบจริงๆนะครับ แล้วก็เม็ดตายจริงๆ ก็เลยชื่อชื่อชื่อว่ากระเทย เป็นทุเรียนที่คนนนทบุรีมีไว้บริโภคไว้เพียงครัวเรือนนะครับ ไม่ได้เอาออกมาจำหน่ายกัน นะครับ เป็นทุเรียนอร่อยนะครับ แต่ยุคนี้สามารถซื้อได้นะครับ โดยสวนเฮียแป๋วบุรพาพันไม้ช่วงนี้ยังมีอยู่นะครับ ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ยังพอมีอยู่ อย่าหามากินนะครับสำหรับกระเทยขาวลูกนี้ ก็ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ลักษณะภายนอกครับ หนามโตคล้ายๆหมอนนะครับ แต่ว่าก้นเนี่ยเขาจะป้านนะครับ ไม่แหลมนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเนื้อในนะครับ เนื้อในสีขาวจั๊วะเลยครับ ขาวบริสุทธิ์นะครับ เนี่ยครับ ไม่น่ากินนะครับ ถ้าหลายคนก็คิดว่าไม่น่ากิน แต่ว่ารสชาติเขานี่เด็ดนะครับ รสเด็ด รสดีมากครับ ในบรรดาทุเรียนนี่เขาเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อมากนะครับ อืม เราชิมดูหน่อยละครับ อ่า ชิมชิมดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลีบของเขานะครับ ความเม็ดลีบเม็ดตายครับ ก็คือเม็ดแบนนะครับ ดูเห็นไหมฮะ เม็ดแบนเม็ดลีบเม็ดตายเลยนะครับ นี่ครับ คือกระเทยขาว เป็นทุเรียนที่ไม่สวยเลยครับ แต่ว่า รสชาติดีนะฮะ หวานแสบไส้ครับ ครีมแล้วก็หวานแสบไส้อ่ะ อืม ครีมขึ้นนะครับ แต่หวานนำกว่านะครับ อือหือ สุดยอดจริงๆครับ ทุเรียนตัวนี้ต้องหามาชิมหามาทานกันนะครับ เนี่ยครับ คือเมล็ดของกระเทยขาว ลีบเลยครับ ลีบแบนนะครับเห็นไหมแบนลีบ รสชาติดีมากครับ เป็นทุเรียนที่ ถ้าใครเป็นสายก้านยาวครับ ดีๆ ซื้อตัวนี้กินก็ ดีกว่าก้านยาวครับ รับประกันเลย เพราะว่าก้านยาวยังต้องลุ้นนะครับ ว่าเขาปลูก อ่า รักษาเม็ดหรือไม่รักษาเม็ด อ่า ตัวนี้มีเม็ดโตหน่อยนะครับ อันนี้เม็ดโตครับ เนี่ยเป็นเม็ดโต เพราะว่าอาจจะเพราะว่าผ่านแล้งมานะครับ ผ่านแล้งหรือผ่านความกันดารมา ก็อาจจะพอมีเม็ดนะครับ เป็นทุเรียนที่เนื้อเยอะ รสชาติดีนะครับ เนื้ออาจจะดูไม่น่ากินนะครับ สีอาจจะดูไม่เหมือนทุเรียน นะครับ แต่รสชาตินี่ดีเกินใครนะฮะ สำหรับของเฮียแป๊วนี้ ชิมดูก็รู้ครับต้นยังสาวนะครับ ยังสาวยังใหม่ ก็เลยความมันก็ยังน้อยไปนิดหนึ่งครับ แต่รสชาติดีมากครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจครับก็มาซื้อต้นพันธุ์กันได้ที่สวนฟ้าใสครับ ยังพอมีจำหน่ายนะครับพันธุ์นี้ โอเคครับ สวัสดีครับ